เริ่มบันทึกแล้ว1 วิ 2 วิ
สวัสดีค่ะ เว็บที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือเว็บ thaiokgem.com นะคะ เป็นน้องใหม่ที่จะ YouTube ขึ้นไปเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้เรามีสินค้าตัวอย่างมาตัวหนึ่งก็คือนี่นาฬิกาเห็นไหมคะ สวยหรือเปล่าคะ งานฝีมือเรารังสรรค์ทำขึ้นมาด้วยใจนะคะ พลอยทั้งหมดในนี้มี100 กว่าเม็ดนะคะ <laughs> ตัวเรือนของเราทำด้วยเงินคุณภาพ 925 คุณภาพส่งออกนะคะ หน้าปัดจะเป็นคุณภาพควอตซ์นะคะ ใช้แร่ควอตซ์ทำตัวล้อมตรงนี้จะเป็นพลอยสีเขียว ดูไกลๆนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สนนราคาไม่แพงค่ะ วันนี้เสนอให้ที่ 5 บาทเท่านั้น <laughs> รีบโทรมาเลยนะ
ไม่ได้โทรนี่มันลง YouTube
YouTube ก็โทรได้
ได้ลง YouTube มาโทรจริงๆ